ได้มีใครครอบครองน้องเป็นนางรองเหมือนชื่ออำเภอหรืออายรับข้าวขาหมู คงสู้หมูยอบ่ได้ลูกสาวอุบลยึดใจ หรืออายจึงได้ใจ ดำวอนมนต์คลังเส้นทางสองสี่ ดึงอายคนดี หวนคืนมาทวงความจำผู้บ่าวอุบลคนไกลอายใจดำผู้บ่าวสาวบุรีรัมย์คอยทางอายอยู่นางรอผู้บ่าวสาวบุรีรัมย์คอยทางอาย อยู่นางรอ
ครับก็วันนี้เราจะมีเติมมารีวิวอีกแล้วนะครับ ชุดนี้นะครับเพิ่งจะรีวิวไปเร็วๆนี้นะครับผมในงบ 85,000 บาทนะครับผมในงบ 85,000 บาทก็ได้ power ประมาณนี้ 3 ตัวแบบนี้นะครับ แต่ตัวนั้นยังไม่ได้เป็น VIP นะครับ วันนี้มาแล้วนะครับ Storm VIP นะครับ 1.2K และ 1.6K นะครับผมก็รุ่นเล็กก็ทยอยเข้ามาแล้วนะครับผมก็ลูกค้าท่านนี้ก็ดูชุด 85,000 มานะครับผมแล้วก็ 85,000 ก็จะมีเบส4นะครับ กลาง 4 แหลม 8 นะ power 3 ตัวแล้วก็ pre cross 1 ตัวนะครับ แต่นี้ลูกค้าปรับเปลี่ยนตรงที่ไม่เอา pre cross นะครับ เอาเป็น cross ธรรมดานะครับ เป็น cross VIP นะครับผมแยก 3 ทางเหมือนกัน แต่ว่าเพิ่มเป็น mix นะครับ ก็ชุดนี้แล้วก็อัพ power เป็นหน้า VIP นะครับ ด้วยนะครับผมชุดนี้ก็เลยจบ 90,000 บาทนะครับ 90,000 บาทก็ได้ตู้สวยๆแบบนี้เลยนะครับ กระแทกข้าง 18 นิ้วนะครับ 1,200 วัตต์นะครับ โครงหล่อนะครับ 4 ใบนะครับผมเป็นสีโฟเมก้าสีน้ำเงินนะ สีอันนี้ลูกค้าสามารถเลือกได้นะครับ สีเขียว สีแดง สีเหลืองนะครับ กลางนะครับจะเป็นใบละ 2 ดอกนะครับ กลาง 500 วัตต์นะครับ แหลมนะจะเป็นจรวดใหญ่นะครับ 8 ดอกนะครับผมกล่องละ 4 นะครับผมตาม step นี้เลยนะครับผมแล้วก็ power นะครับจะเป็น 1.2K นะครับ 1.2K K นี่คือ 1,000 วัตต์นะครับ 1.2 ก็คือ 1,000.2 ก็คือ 1,200 วัตต์นั่นเอง ตัวนี้ขับแหลมข้างละ 4 ตัวนะครับผมแล้วก็ 1.6 นะครับ ตัวนี้เป็น 1,600 วัตต์นะครับ ขับกลางข้างละ 2 นะครับ แล้วก็ 2.4 นะครับ ก็คือเป็น 2,400 วัตต์ ตัวนี้ full bridge นะครับ หน้า VIP ของเรานะครับ ก็ตัวใหม่ล่าสุดเลยเนี่ยเพิ่งออกมาลูกค้าก็จัดเลยลูกค้าบอกรอมานานแล้วนะครับ ก็จัดครบเซตไปเลยนะครับผมเดี๋ยวมาชมกันว่าลูกค้าจากที่ไหนนะครับผมอันนี้เอาคร่าวๆไว้ก่อนชุดนี้ 90,000 บาทมี mix มี rack ตัวนี้ยังไม่จบนะฮะลูกค้าเดี๋ยวรอลูกค้าว่า จะเพิ่มเติมไมค์ลอยปลั๊กไฟยังไงกันเดี๋ยวมาดูกันว่าเดี๋ยวลูกค้ามาจะเป็นแบบไหนนะครับ สายลำโพง VCT 20 เมตรนะครับ สีน้ำเงินนะครับเบสนะครับ สีแดงนะครับเป็นกลางแล้วก็สีเขียวนะครับ ผมจะทำแยกสีให้หมดเลย นะครับ จะได้เวลาไปตั้งจะได้ไม่ต้องงงว่าเขียวเอ้ยสีอะไรนะครับ เราจะรู้เลยว่าเขียว นะครับ แดงน้ำเงินเราแยกสี ถ้าเป็นน้ำเงินไปหมดเลยเดี๋ยวเดินงงนะครับ power 3 ตัวก็แยก 3 ทางอิสระ ชุดนี้ก็เป็น power VIP นะครับผมจบ 90,000 บาท เดี๋ยวมารอลูกค้าว่าลูกค้าอยู่ที่ไหนนะครับผมก็ประมาณนี้สำหรับงบนี้ 90,000 บาทก็ได้ใส่ rack ไปด้วยนะครับ ก็รับงานย่อมๆได้เลยนะครับ หรือใครอย่างที่ผมบอก หรือใครอยากจะได้เพิ่ม horn เอากลางออกเพิ่ม horn เอา horn ออกเพิ่มกลาง อยากได้ตู้เบสเพิ่มก็จัดได้อย่างชุดเนี้ย อย่างเครื่องปรุงอาจจะไม่ต้องอัพแล้ว ถ้าจะได้6คูณ6นะครับ เราก็อัพแค่ตู้เบสนะครับ แล้วก็อัพตู้กลางนะก็ได้แล้วแต่เรานะครับ อันนี้รายละเอียดแต่ลูกค้าต้องโทรมาคุยกันนะครับ หรือใครอยากจะได้เป็น horn เนี่ยครับ เป็นกระโถนเป็นอะไรเนี่ยครับ เรามีให้เยอะแยะมากมาย อยากได้เบสกี่ใบกลางกี่ใบก็ประมาณนี้ เดี๋ยวเร็วๆนี้นะครับ เราจะมีชุด 200,000 บาทด้วยนะครับ ชุด 200,000 บาทก็จะเป็นเบส 21 นิ้ว 8 ใบนะครับ เบส 21 นิ้ว 8 ใบนะครับผมก็เดี๋ยวมารอรับชมกันนะเดี๋ยวรอลูกค้ามาคุยหน้าร้าน แล้วก็วางเงินมัดจำกันก็จะดำเนินการให้นะอย่างตัวนี้ก็จัด power VIP ล่าสุดของเราไปเลยนะครับ คอร์สก็เป็น 3 way VIP นะครับ นี่ครับ แต่ power ผมต้องบอกก่อนว่าต้องเปิดตอนกลางวันตอนกลางคืนนะถึงจะสวยนะ ไฟ on หน้าโลโก้จะเป็นสีชมพูนะฮะ จะมีไฟ ขีบวิ่งด้วยนะครับ แล้วก็เป็นไฟหยดน้ำนะครับผม แต่กลางวันมันจะมองไม่ค่อยเห็นนะ เพราะว่ามันไม่ได้โชว์หลอดนะครับ ถ้ากลางคืนสวยแน่นอนนะครับ รับประกันก็เดี๋ยวมาดูกันว่าลูกค้าอยู่ที่ไหนนะครับผม
เหมือนดินกับฟ้า ไอ้หนุ่มชาวนาบังอาจคิดมารักเจ้า น้องเป็นเช่นฟ้าเคลมาคุกเข่าให้ดินชมเงา ชั่วครั้งชั่วคราวก็ไป เยาวยวนทวิน หลอกให้ไอ้ดินคิดว่ายุพินมีใจ เธอตัวไม่มองดูเงา ไม้เจ้าฟ้ามาคลองได้ ดินเป่าเอาใจ สุดท้ายฟ้าก็ไปไกลดิน ขนาดอยู่กับนางโสภายังบ่กล้าแน่ ได้แต่จกอยู่สูงมานี่แค่นาลา ไอ้มันคนพ่อกระเทินกะโลกกะลาบ่สนเจ้า สิเอาอีหยังไปสู่กับเขาไอ้มันกระจอกเกิน ที่เบิ่งเจ้าบินเจิดอยู่เทิงฟ้าไอ้คนอยู่ต่ำเบิ่งสาบ่เจอ ที่จะแกงเบิ่งเจ้าตามบังฟ้า
ก็สรุปนะครับมาจบลูกค้าก็ลดตู้เบสลงไป1คู่นะครับผมอันนี้ก็ลูกค้าบอกเอาไปแค่นี้ก่อนนะครับผมเดี๋ยวค่อยมาเพิ่มเติมนะครับเพราะว่ามันมีปัจจัยหลายๆอย่างนะครับว่าลูกค้าบอกว่าเอาไปตั้งกับในพื้นที่เล็กๆนะครับในพื้นที่ที่ไม่ได้เปิดดังมากนะครับลูกค้าก็เลยบอกว่าขอลดเบสลงไปคู่หนึ่งนะครับเครื่องปรุงยังเหมือนเดิมไม่ได้ลดอะไรนะครับเพราะว่าลูกค้าบอกว่าอนาคตก็ มีโอกาสจะมาเพิ่มเติมแน่นอนนะครับไม่ต้องห่วงนี่ครับตู้ที่เปิดชุดแรกนะครับอันนี้เราก็มาเซตใหม่นะลูกค้าเอาไปตั้งหนังจอประมาณสัก4 เมตรนะครับก็จะแยกเบสไปข้างละใบนะครับกลางไปข้างละ2แหลมไปข้างละ4ก่อนนะครับผมแล้วลูกค้าบอกอนาคตเพิ่มเติมแน่นอนก็เดี๋ยวมาอัพตู้นะจากตอนแรกที่เราคุยกันไว้ 90,000 บาทนะครับเราก็ลดตู้ลงไปคู่หนึ่งนะครับเราก็ลดลงไป 15,000 นะครับผมก็จะจบ 75,000 บาทนะครับชุดนี้ก็จะจบไป 75,000 บาทก็จะเป็นเบส2นะครับกลาง4แหลม8นะครับผมแต่ที่เราวิวตอนแรกจะเป็นเบส4นะลูกค้าบอกว่า เอาไปแค่นี้ก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยมาเพิ่มเติมนะครับผมนี่ครับประมาณนี้เลยนะครับผมก็อัปเกรดประมาณนี้นะลูกค้าก็อยู่ที่ หัวหินนะครับหัวหินอันนี้ลูกค้าอยู่ที่หัวหินนะเดี๋ยว ลองมาสัมภาษณ์เดี๋ยวแล้วลูกค้าต้องขออนุญาตลูกค้าก่อนนะครับประมาณนี้นะครับผมก็จบไปเบส2ก่อนนะครับตาม step แต่ลูกค้าไม่ได้ลด power นะ power ยังรอขับ4ดอก6ดอกได้อยู่นะครับประมาณนี้ตาม step ของลูกค้านะครับเดี๋ยวลูกค้ามาเพิ่มเติมตู้แน่นอนนะครับผมก็ประมาณนี้นะครับด้วย พื้นที่ที่จะไปเปิดด้วยมันเล็กลูกค้าตอนแรกคิดว่ามันไม่จะใหญ่นะไม่คิดว่าจะใหญ่ขนาดนี้นะครับพอมาถึงโอ้โหมันใหญ่เหลือเกินนะครับผมดูในคลิปบางทีมันจะมองตู้เล็กๆใช่ไหมครับและอย่างลูกค้าเดินทางมาไกลแล้วก็ใช้รถ4ประตูด้วยขนไม่หมดด้วยนะครับผมแล้วก็ เปิดไม่เยอะด้วยนะครับก็ประมาณนี้เดี๋ยว จัดส่งลูกค้ากันเดี๋ยวลูกค้าจะมีเพิ่มเติมโต๊ะนะครับโต๊ะพับขาตั้งอะไรกันอีกเล็กน้อยๆนะครับผมก็ประมาณนี้ชุดนี้ไปหัวหินนะครับลูกค้าก็ไปตั้งหนังนะครับจอ4เมตรนะครับก็พอดีนะครับจอ4เมตรเครื่องเสียงไว้แถบละซ้ายขวานะครับผมก็ได้เรื่องอยู่เหมือนกันนะแต่ถ้าใครเอาแรงก็เป็นเบส4ใบไปเลยเพราะ power เราถึงอยู่แล้วนะหรือใครจะเอาชุดแบบนี้นะครับ ย่อมกว่านี้เล็กกว่านี้ก็ได้นะครับแล้วแต่แต่ละท่านเลยนะครับผมก็ประมาณนี้สำหรับชุดนี้นะครับ เหลือ 75,000 บาทลดเบสลงไปนะครับ โอเค ฝากกดติดตามไว้ด้วยนะครับอยากได้แบบไหนนะครับผมเราจัดให้นะครับทุกงบทุกสไตล์ลองมาคุยกันอย่างที่ลูกค้าก็อยากได้เต็มที่นั่นแหละครับแต่ว่าปัญหาเรื่องการขนย้ายแล้วก็เสียงนะครับประมาณนี้เพิ่มเติมแน่นอนสำหรับชุดนี้นะครับฝากกดติดตามด้วยนะครับหัวหินที่ไหน เดี๋ยวเรามาแจ้งกันนะครับขอบคุณครับ